ล่าสุดก็เพิ่งมีน้องคนหนึ่งมา
อืม
สิ่งที่มันมาบ่นกับเบนคำแรกคือ ขายงานไกลแม่งจนหัวหน้าแม่งให้เตรียมงาน เตรียมไปมันก็ไม่ชอบ มันไม่ให้เตรียมทำไม
อืม
เนี่ยมันบอกว่ามันอยากได้สมมตินะผมอยากได้สีขาวเนี่ย ก็ทำขาวไปให้แล้วบอกไม่ชอบ อันเนี้ยผมรู้สึกเลยว่าคนอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีตัวตนถ้าวันนี้คุณอยากได้พื้นที่อยากได้จุดยืนอยากได้สิ่งที่คุณอยากได้จุดสตาร์ทของคุณแล้วกัน
อืม อืม
หัวหน้าอยากได้สีขาวอะ
อืม
ทำตัวเลือกมาเลยสีขาวยังไงครับ หนึ่งสองสามสี่
ลองคิดลองบอกแล้วไงว่าก่อนจะทำอะไร ลองถ้าเกิดว่าได้ฟังวันนี้ลองเอาสิ่งที่พูดไปใช้ดูว่า ทำยังไงให้เขาจำเราได้วะคำนี้แม่งดี
อืม
ทำยังไงเหรอไอ้เหี้ยมันก็แบบว่า
จำเราได้ในด้านดีด้วยนะ
ขาวอะ ไม่มีขาวกี่เบอร์วะ
เออเออ
อ่า
เราไม่ต้องเยอะหรอกเราทำไปสัก3ขาว
เออ
อืม
แต่แม่งลองคิดไปนี่ไหมไอ้เหี้ยกูทำดำไปด้วยเผื่อไว้
อ่า
แต่เราชอบนะนี่เรา
อันนี้เราชอบนะ
ดีไซน์เราอ่ะ
เราชอบดำเราทำไปก่อนหัวหน้าครับอันนี้คือสีขาวที่หัวหน้าอยากให้มาครับ อ๋ออยากได้ขาวกว่านี้ผมเตรียมมาแล้วครับ
อืม
หรอแต่พี่ว่าถ้าขาวน้อยกว่าอันนี้ก็มีนะครับขาวน้อยกว่านี้แต่ผมมองแล้วผมว่าตัวนี้ดีสุดนะครับแต่ถ้าเกิดพี่ไม่ชอบตรงเนี้ยผมมีดำมาให้ดูด้วย
อืม อืม อืม
เผื่อ
เผื่อพี่จะชอบ
มองอีกมุมนึงอะไรอย่างนี้
ลองนึกภาพในมองมุมกลับกันถ้าวันนี้เป็นน้องๆที่ดูอยู่นะลองมองมุมกันถ้าวันหนึ่งน้องมาอยู่จุดที่เป็นหัวหน้าน้องชอบเด็กแบบนี้ป่ะ
มีนำเสนอเขาเรียกว่ามีนำเสนอมีไอเดีย
แล้ว ใช่เผื่อจะได้
อืม
เออ
ไปเป็นกำลังใจให้น้องไปเจอหัวหน้าพรุ่งนี้